สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะเปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
เจอกับเราสองคนค่ะในคุยข่าวบันเทิงตรงกับวันพุธที่ 24 กรกฎาคมค่ะยังเกาะติดข่าวของคนบันเทิงในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะ
ค่ะ
ที่เรียกได้ว่าเป็นหนังสือพิมพ์หัวสีที่อ่านแล้วนะไม่ต้องจินตนาการภาพ อ่านปุ๊บเห็นภาพตามเนื้องานที่ออกมาเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
สำหรับหนังสือพิมพ์ซุปเปอร์บันเทิงค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอหยิบข่าวนะของน้องขวัญอุสามณีนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเธอมีประเด็นนะคะ ติดหนึ่งในนักแสดงสาวที่ถูกวาดว่าเป็นนะคะพาดพิงดีกว่า
ใช
นะคะว่าเป็นนักแสดงที่เอาเวลาจากการถ่ายละครเนี่ยไปรับงานอีเวนต์จนเกิดกรณีประเด็นขึ้นมาว่าผู้ใหญ่ทางช่อง
่ อืม
7เนี่ยนะคะสั่งห้ามนักแสดงในสังกัดของหรือว่าสั่งของช่องเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
รับงานอีเวนต์ชนกับงานละคร แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่น้องขวัญก็แก้ข่าวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
มาวันนี้ค่ะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ค่ะ แต่มาพูดถึงว่าละครบางเรื่องเนี่ยนะคะ มักจะให้พระเอกกับนางเอกเนี่ยจูบกันจริง
อืม
แต่สาวขวัญ
ไม่จูบ
คือหนึ่งในนั้น ที่ขอโนจะไม่จูบนะคะจริงนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะทางนะคะซุปเปอร์บันเทิงเขาก็เลยลงแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ ขวัญปากสะอาดไม่อยากจูบจริง กลัวซ้ำเอาเรียกว่ากลัวช้ำก่อนจะมีสามี
ก่อนมีสามี ค่ะ
ดูกันนะคะสำหรับน้องขวัญอุสามณีนะคะไวทยานนท์ของเรานางเอกคนสวยอีกหนึ่งคนนะดาวรุ่งของทางช่อง7สีนะคะ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยน้องขวัญเราเนี่ยมักจะมีข่าวเนี่ย ไปทางแง่ลบเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นดื้อกับคุณแม่บ้างข่าวกับหนุ่มๆบ้างนะคะ
ค่ะ อืม
มาวันนี้ค่ะ น้องขวัญของเราก็พิสูจน์ให้คนอื่นเนี่ยได้เห็นแล้วค่ะว่า แม้แต่ข่าวถึงจะออกมาไงก็ไม่ทำให้เธอเนี่ยหวั่นไหวได้ และทุกข่าวเนี่ยก็ไม่ได้เป็นความจริงนะคะเอาพูดถึงเรื่องของปากสะอาดของขวัญกันบ้างค่ะคือบอกว่าหายหน้าหายตาจากจอไปเกือบ2
ค่ะ
ปี แต่พอสัญญากับทางช่อง 7 นะคะแต่ว่าพอต่อสัญญากับทางช่อง7สีค่ะ ขวัญอุสามณีก็มีงานละครเข้านะคะถึง2เรื่องติดกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ถึงจะเพิ่งมีงานแต่ขวัญเองก็ยังมีข้อแม้เยอะว่าห้ามจูบจริงเพราะกลัวว่าจะช้ำก่อนแต่งงานนะคะ
อืม
งานนะคะน้องขวัญว่างานตอนนี้นะคะก็มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวปีนี้ก็จะมีไปถ่ายแบบแต่ไม่ได้เซ็กซี่ออกมาแนวแบบว่าเปรี้ยวๆ คือเห็นขวัญอย่างนี้แต่ขวัญค่อนข้างจะ save ตัวเองมากๆนะคะ เพราะขวัญไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยจำขวัญแบบนั้น แต่ด้วยตอนนี้ขวัญเองก็โตเป็นผู้ใหญ่มากแล้วก็คิดว่าพอรับได้ในประมาณหนึ่งคือเซ็กซี่ในที่นี้ก็ไม่ได้แบบโอ้โห
ไม่ได้เซ็กซี่เรี่ยราดอาจจะมีนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้
ไม่ได้แบบวิพอเปิดมาปุ๊บโชว์ตุ้มตามเห็นอะไรนี้ไม่ใช่คือ
ค่ะ
มีบ้างแอบเซ็กซี่เล็กน้อยแต่ก็ยังคงเป็นน้องขวัญอยู่ที่ไม่อยากจะโชว์มากนะจ๊ะอ่ะน้องขวัญต่อยังกล่าวต่ออีกค่ะว่าตอนนี้กลับมามีงานทางช่องเองก็อยาก
อืม
ก็อยากให้มีซีนจูบจริงบ้างอะไรบ้างนะคะแต่นะคะน้องขวัญก็บอกว่าก็ไม่ขอทำนะคะยังไงก็ไม่ขอเล่นก็บอกกับพี่เขาว่าขอเป็นมุมกล้องก็แล้วกันตอนแรกๆเขาก็บิ้วเรื่อยๆแต่ขวัญก็ยืนยันความตั้งใจจริงค่ะว่าขวัญเนี่ยทำอะไรขวัญก็ต้องยอมแต่ว่าถ้าต้องให้ขวัญจูบจริงเนี่ยหรือว่าให้ใช้เรือนร่างก็เก็บไว้ให้ขวัญหน่อยก็แล้วกันเพราะครอบครัวขวัญเนี่ยรับกับเรื่องพวกนี้ไม่ได
อ้ืม
นะจ๊ะแม่ขวัญด่าตายคิดดูสิว่าถ้าขวัญได้ลองนะครั้งหนึ่งก็ต้องมีครั้งต่อไปแล้วคิดดูว่าขวัญจะได้แต่งงานต้องไปจูบกับผู้ชายมาแล้วกี่คนไม่เอานะช้ำพอดี
อื
อันนี้เรื่องจริง
มค่ะ
นะบางคนอาจจะคิดว่าการจูบจริงเล่นจริงในละคร
จะทำให้ละครแบบภาพออกมาสวยแล้วคนดูก็อิน
นะแต่ถ้ามองความเป็นจริงถ้าเราเลี่ยงได้
ค่ะ ก็เลี่ยงดีกว่านะ
ก็เลี่ยงเถอะอย่างที่น้องขวัญพูดนี่มีเหตุผลมากนะคะเพราะว่าริมฝีปากของเราเนี่ยคะควรจะมอบให้กับผู้ชายที่เรารักก็พอแต่ถ้ามันแบบอุ้ยถึงขนาดที่ว่าอุ้ยละครเรื่องนี้ถ้าไม่จูบจริงเราเล่นไม่ได้
ค่ะ อื ม หนูว่าไม่เออมันไม่มีอย่างนั้นหรอกนะพูดถึงอ่ะ
ก็ค่อยว่ากัน เอาอยู่ที่ว่าแล้วแต่มุมมองทัศนคติของแต่ละคนกันละกันค่ะแค่นั้นค่ะน้องขวัญยังกล่าวต่ออีกว่าแม่บอกว่าถ้าจูบจริงอ่ะแม่จะเล่นแทนนะเซ็กซี่ก็ได้นะแต่ถ้าดูแล้วมันเป็นการตั้งใจเอาเรือนร่างของเราเองไปขายเพื่อซีนนั้นก็คงไม่ไหวเรารับได้ทุกอย่างก็จริงแต่เราก็ต้องมีกรอบของเราอันนี้ถูกต้องค่ะนักแสดงหลายๆคนควรจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะเพราะว่าไม่ใช่ว่าผู้กำกับยื่นเสนออะไรมาอ่ะเธอถอดสิเธอโชว์นี่สิเธอลงอ่างสิ
ค่ะ ใช่ค่ะ เอาหมด คือเอาหมดเพราะว่าอยากเล่นหนังอยากได้ตังค์อ่ะอืม
หรือว่าอยากจะทำให้ตัวเองเปรี้ยงป้างเพราะว่าแค่ฉากบางฉากอะไรมาแบบนี้ก็แล้วแต่นานาจิตตังไปแต่ที่น้องขวัญพูดนี่ก็คือว่าเป็นเหตุผลของตัวเขาเองแต่ว่าของคนอื่นที่ทำเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่อาจจะดูที่ว่ามุมมองแล้วก็ทัศนคติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมของคนแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็รอแล้วกันนะใครที่จะเป็นคนได้เปิดซิงรอยจูบของน้องขวัญนะคะอุสามณีของเราจะอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข่าวของพี่หนิงปณิตากันบ้างดีกว่าค่ะที่ทางหนังสือพิมพ์ซุปเปอร์บันเทิงเขาก็พาดหัวข่าวเลยค่ะว่า
ค่ะ อือฮึ
หนิงโต้งดให้นมลูกเพราะจะไปทำนมใหญ่
อ๋อเรียกได้ว่านะตั้งแต่นะคะแต่งงานนะคะกับนะคะทายาทนะคะตลาดดังนะยิ่งเจริญนะแถวสะพานใหม่เราเนี่ยค่ะสำหรับพี่หนิงปณิตาของเรานะคะพร้อมกับให้กำเนิดนะคะลูกน้อยวัยน่ารักมาก
<laughs> ค่ะ ใช่แล้วค่ะ น้องนิร
น้องริรินนะคะตอนนี้เป็นขวัญใจของคนทั้งบ้านเลยทีเดียวนะคะก็หลายคนบอกว่าอู้พี่หนิงเนี่ย
ิน ค่ะ
firm หุ่นเร็ว
ตัวเล็กนิดเดียว
มากๆใช่นะคะก็กลัวว่าบางคนก็บอกว่าเมาส์กันว่าถ้ามีลูกแล้วให้ลูกดูดนมบ่อยๆเนี่ยนมจะยานถึงเอวงานนี้พี่หนิงเลยบอกว่าขอเบรกงดให้นมลูกเป็นช่วงไปก่อนเพราะว่าตัวเองเนี่ยอยาก
อืม ค่ะ
up size ตัวเองนี่จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าเมาส์กันสนั่นเลยค่ะว่าหนิงปณิตาเนี่ยจะเลิกให้นมลูกแล้วเพราะว่าอยากจะไปทำนมของตัวเองเนี่ยให้ใหญ่บึ้มเอาใจสามีจะได้ไม่ไปมีกิ๊กค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในครอบครัวดีขึ้นแล้วค่ะก็เลยเปลี่ยนใจเก็บนมเต้าน้อยเนี่ยไว้ให้ลูกดูดดีกว่
อ่ะฮะ อ่าฮะ
เรื่องทำนมบอกเลยนะคะว่าเป็นอะไรที่ไม่เคยคิดในหัวเลยยอมรับนะว่าหนิงเนี่ยทำศัลยกรรมแต่นมเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่ไม่คิดเลยค่ะแล้วก็ไม่มีอยู่ในหัวด้วยว่าจะทำเราเองเนี่ยก็พอมีหน้าอกหน้าใจเราไม่ใช่คนหน้าอกแบนอะไรขนาดนั้นที่จะต้องไปทำยิ่งพอมีลูกด้วยแล้วยิ่งแล้วใหญ่เลยเพราะว่าหนิงเนี่ยต้องให้นมลูกนะมันเป็นสิ่งที่สิ้นคิดสำหรับคนเป็นแม่คนมากๆเลยหนิงเองเนี่ยอยากให้นมให้นานที่สุดเท่าที่จะมากได้ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยลืมไปได้เลยในชีวิตนี้ไม่มีในหัวหนิงอีกด้วยค่ะในเรื่องของการทำนมส่วนลูกสาวเนี่ยตอนนี้น้องนิรินเนี่ยก็กำลังน่ารักเลยค่ะเห็นแล้วมีแต่คนอยากจะฟัดซึ่งหนิงเองเนี่ยก็เตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้วให้ลูกเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยมีวิวัฒนาการเกี่ยวกับสเต็มเซลล์ซึ่งหนิงเองเนี่ยก็เก็บไว้ให้ลูกหนิงตั้งแต่ตอนนี้แล้วค่ะเพื่อวันข้างหน้าเนี่ยเขาสามารถจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งในเรื่องของสุขภาพความงามเรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แม่อย่างหนิงเนี่ยต้องรอบคอบมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ ต้องยกนิ้วให้จริงๆนะสำหรับพี่หนิงปณิตาของเรานะถือว่าเป็นคุณแม่ที่คิดการไกลคิดไปถึงอนาคตเพราะว่าอย่างที่รู้ดีว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยสเต็มเซลล์เนี่ยมีความสำคัญมากสำหรับการชดเชยหรือว่าการไปทดแทนสำหรับโรคบางโรคนะคะที่นะคะต้องเป็นคนที่อยู่ในสายเลือดเดียวกันมีสเต็มเซลล์เหมือนกันเท่านั้นถึงจะให้ได้แต่บางครั้งเนี่ยถึงแม้จะเป็นสายเลือดเดียวกันนะเบลคะสเต็มเซลล์เนี่ยยังข้ามสายพันธุ์กันได้เลยนะคะก็ถือว่าตัดไปสำหรับปัญหาเรื่องนี้นะคะพี่หนิงของเรากลัวอย่างเดียวค่ะว่าอนาคตถ้าเกิดพี่หนิงอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะก็อย่างน้อยก็มีตัวนี้ช่วยให้น้องเล่นดีของเราเนี่ยนะคะเติบโตได้แล้วก็สามารถปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บได้นะถือว่าเป็นคุณแม่ที่น่ายกย่องอีกหนึ่งคนแล้วก็เรื่องนะคะทำนมก็เปลี่ยนไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ไม่มีในหัวเลยไม่มีในหัวพี่หนิง
นะส่วนเรื่องที่บอกว่าจะปราบเมียน้อยเนี่ยอันนี้เชื่อพี่หนิงทำได้
ค่ะ
ไม่ต้องทำนมก็ทำได้นะจ๊ะ อ่ะว่าแต่อีกหนึ่งข่าวดีกว่าค่ะสำหรับหนุ่มหน้าหล่อนะคะที่เพิ่งจะฟาดเคราะห์ไปถึง2ครั้ง2คราวสำหรับหนุ่มบี้ KPN จ้าที่ก่อนหน้านี้ออกมาเปิดตัวนะคะว่ากำลังคบหาดูใจนะกับสาวโบวี่อัธมาแต่แล้วสุดท้ายค่ะความรักของทั้งคู่ก็ต้องหยุดความสัมพันธ์ลงเพราะว่าเรื่องของการทำงาน
ค่ะ
แล้วก็รักเรียกว่าทัศนคติที่แตกต่างกันแต่แม้ว่าถึงจะเลิกลากันไปค่ะตัดบัวก็ยังเหลือยายเพืราะว่าฝ่ายชายอย่างหนุ่มบี้
อ ม
KPN ของเราเนี่ยนะคะมักจะคอยเช็คตลอดเวลาว่าเวลาออกงานเนี่ยสาวโบวี่เนี่ยแต่งชุดอะไรยังไงคอยเป็นห่วงสม่ำเสมอ
ค่ะ ต้องสแกนก่อนที่จะออกงาน
ไม่ใช่เรียกว่าสแกนเพราะว่าเขาไม่ได้คบกันแล้วค่ะคุณน้องคะเรียกว่าคอยติดตามว่าโบวี่แต่งตัวยังไงนะคะเพราะว่าถ้าเป็นตอนนั้นที่คบหากันเนี่ยยังพอเตือนได้ว่าเฮ้ยยูอย่าแต่งแบบนี้นะอะไรอย่างนี้แต่ว่าแนวนี้ไม่ใช่แล้วไงก็คอยติดตามเอาว่าคอยเป็นห่วงอยู่ห่างๆทำอย่างนี้นะคะวันนี้ค่ะซุปเปอร์บันเทิงเขาก็เลยลงว่าบี้หวงโบวี่โชว์ครึ่งเต้า
อ๋อ อ๋อเหมือนเป็นแฟนคลับคนนึงอะไรประมาณนั้น ค่ะ อืม อืมค่ะ
แหม <laughs> แย่เดี๋ยวจะโชว์ครึ่งจูบ้าง
เออ
ไม่ใช่ว่าแย่แย่เดี๋ยวจะโชว์ครึ่งจูบ้างเหมือนเป็นการประชดประชันโบวี่ว่าโบวี่เนี่ยโชว์ครึ่งเต้าได้เขาก็โชว์จูได้
ก็ต้องโชว์ได้เหมือนกันเออแข่งกันโชว์
วันนี้เขาลงมาดิฉัน ไม่ได้เมาส์ข่าวเองนะคุณนี่เขาลงมาซ้อเสร็จเขาลงแบบนี้นะจ๊ะแม่ นี่นะ
แต่หลายๆคนก็เออโชว์ก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากฟาดเคราะห์ไป2ครั้ง2คราวล่าสุดนะคะก็อย่างที่รู้กันดีนะคะซอยข้างๆบ้านเราหลังบ้านเราใจเกษมที่หนุ่มบี้ของเราเนี่ยนะคะโดนฟาดไปชิงโทรศัพท์นะคะก็งานนี้กลับมาหล่อเหลาเหมือนเดิมหลังจากได้ศัลยกรรมจมูกใหม่ล่าสุดนะคะมาวันนี้ค่ะเขาบอกถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะแยกกันไปแล้ว2รอบแต่ในที่สุดค่ะ
ค่ะ
BKPN ก็หนีไม่พ้นนะคะอกอึมๆของโบวี่อัฐมาที่งานนี้เจ้าตัวสารภาพว่าผิดเองที่เป็นคนขอให้ห่างกันหุยแมนมาก
อืม
ก็บอกว่ามาฟังสมบูรณ์สัมภาษณ์ของหนุ่มบี้กันบ้างที่ฉันไปไม่ถูกเลยนะ กลับมาคราวนี้บอกเลยว่าทุกอย่างดีขึ้นมากผมขอสารภาพเลยว่าคราวที่แล้วเนี่ยด้วยความที่ผมใส่ใจโบมากเราคิดไปล่วงหน้าว่าคงไม่มีเวลาให้ก็บอกโบว่าเราจะทำยังไงกันคิดไปคิดเองนะคะก็โบก็บอกว่าเราลองห่างกันดูไหมโบก็อึ้งๆก็เลยลองห่างกันดูแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยอมรับว่าเหงามากๆครับคิดถึงเขาแบบว่าโทรหาพ่อแม่เพื่อนเสร็จแล้วก็ต้องโทรหาใครต่อใครเรียกว่ามันแย่สุดๆพี่ว่างอยู่บี้โทรหาพี่ได้นะคะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้อะวันแรกที่กลับจากเกาหลีก็มาเจอกับโบตั้งใจมองเขาเพราะว่าเราไม่เจอกันเลยวันนั้นเนี่ยเศร้ามากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแค่อยากมาเจอกันมองหน้าเขาแล้วไม่รู้จะพูดอะไรอันนี้เข้าใจความรู้สึกต่างคนต่างมองหน้ากันแล้วก็คุยกันว่าช่วงที่เราไม่อยู่เนี่ยคิดถึงกันมากไหมผมเป็นคนที่เริ่มพูดว่าบี้รู้สึกว่าบี้ผิดเองกับการตัดสินใจบอกโบว่าเลิกกันเรียกว่าเลิกกันห่างกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
โบเป็นคนดีมากเป็นคนรักครอบครัวเรามีอะไรก็ปรึกษาได้หมดก็เลยกลับมาเขาเรียกว่าย้อนรอยกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะแล้วกลับมาคราวนี้ก็ค่อนข้างที่จะห
อืม
วงสาวโบวี่มาก
ค่ะ
เรียกว่าอย่างที่น้องเบลบอกว่าอาจจะต้องสแกนนิดนึงแต่ว่าจะใช้คำว่าสแกนทั้งหมดไปไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้สานสัมพันธ์กันที่แบบว่าเหมือนครั้งที่แล้วเรียกว่าเหมือนกลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่แต่ว่าหนึ่งครั้งนี้จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนก็ต้องอยู่ที่คนสองคนก็เอาใจช่วยกันละกันนะจ๊ะแหมถ้าบอกแล้วว่าถ้าไม่มีเบอร์โทรโทรหาใครโทรหาพี่ได้
อืม ค่ะ เดี๋ยวขึ้นเลยข้างล่างให้ที่อยู่ด้วย
<laughs> ให้ที่อยู่ด้วยนะจ๊ะนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะสำหรับหนังสือพิมพ์ซูเปอร์บันเทิงค่ะวันนี้นะที่เรา นำมาอัปเดตคุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราต้องขอพักเบรกกันสักครู่นะคะ
ค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดสคบ DSI เดินหน้าล้างบาง เชือดแชร์เถื่อนซิม เติมเงินมือถือ คุมเข้มประกันรถซุปเปอร์คาร์ สกรีนผู้เอาประกันสกัดฟอกเงิน วันศึกชิงทีวีดิจิตอลซ้ำรอย 3G เหตุระบบประมูลไม่เอื้อแข่งราคา แบ็กเตอร์อัดงบสนองนโยบายรัฐ ลุยปั้นโรงงานผลิตน้ำยาล้างไตในไทย ระวังของปลอมเกลื่อนเครือข่าย นักขายปลอมสินค้าปลอมเพียบ ตลาดบ้านมือสองโตดันธุรกิจนายหน้าบูม เอกชนลุยปั้นแฟรนไชส์นักขายรับกำลังซื้อคึก พิมชยาหวนคืนสังเวียนขายตรง เปิดเครือข่ายใหม่ท็อป 24 ลั่น 6 เดือนขอ 60 ล้าน ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ